สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายจ๋าลาบหมู ลาบหมูของยายจ๋าก็จะมีส่วนประกอบ อันนี้แล้วแต่มักแบบนี้นะเพื่อนๆ อันนี้ยายจ๋ามีหนังนะคะเพื่อนๆ ยายจ๋ามีหนัง พริกโดด พริกสด มีหนัง ต้มหนังใส่นำมานะเพื่อนๆ แล้วก็ไส้เฮา ไส้อ่อนแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่ นี่ ยายจ๋าก็จะมีไส้ มีไส้ มีหนังรวมกันนะเพื่อนๆ นี่ รวมกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปลาร้า ปลาร้านี่ก็แบบนี้เลยเด้อ แบบบ้านนอกนะคะ ผักเครื่องเคียงของยายจ๋า แตงกวา มะเขือเปราะ หน่อไม้ที่ยายจ๋าทำ ยายจ๋าอยากให้ลูกมาชิม ลูกผัดพอดีไปรับย่าบ้านงาน อยากให้มาชิมเบิ่งที่ยายจ๋าทำ แต่ยายจ๋ากินแบบย่าก็ลองชิมเบิ่งว่ามันอร่อย เพิ่นอยากเอาไปขาย แต่ยายจ๋าบ่อยากให้เอาไป เพราะช่วงนี้ยายจ๋าคิดว่าหน้าหน่อไม้ หน่อไม้ก็คงเยอะนะเพื่อนๆ อันนี้มันแซ่บ อันนี้มันอร่อยเพื่อนๆ มาเด้อ มากินข้าวกับยายจ๋า แจ่วก็แจ่วพริกหัว บ้านเฮาสิเอิ้นว่าพริกหัวโปกนะเพื่อนๆ บ่มีหยัง มีแต่ปลาร้า แล้วก็ปลาร้า ผงชูรส บีบมะนาวใส่จักหน่อยแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ บ่ต้องปรุงแต่งหลาย ผักเคียงก็มีถั่วฝักยาว หน่อไม้ต้มยายจ๋า ลูกค้ามาพอดีเพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะ ลูกค้ามาพอดี พอดีลูกค้ายายจ๋ามา นี่ กระถินกำลังน่ากิน กระถินที่บ้านนานะคะเพื่อนๆ นี่ยอดอ่อนยายจ๋าไม่ได้เอามาวันนี้ ก็เป็นวันนี้ก็คือเมนูลาบเนาะค่ะเพื่อนๆ เมนูลาบหมูนะคะเพื่อนๆ ลาบแบบอ่อนๆ แหน่จักหน้อยนะคะเพื่อนๆ ปกติยายจ๋าอยากได้ขมๆ ยายจ๋าก็จะใส่ดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือแบบว่าแล้วแต่ความชอบอะนะเพื่อนๆ ใครชอบใส่แบบว่าออกแนวขมๆ เหมือนก้อยงัวก็ใส่ดีเข้าไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ หรือใครชอบแบบกลางๆ หรือว่าทำรสชาติกลางๆ แบบทางฝั่งภาคกลางแบบเปรี้ยวอะ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ สามรสแบบนี้ก็เฮ็ดได้แบบนี้หั้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือแล้วแต่ความชอบ เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น วันนี้กินแบบกลมกล่อมนะคะ แซ่บนัวนะเพื่อนๆ กลมกล่อมแซ่บนัว ผักข้างเคียงยายจ๋าก็จะมีแตง แตง มะเขือ มะเขือเปราะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หน่อไม้ที่ยายจ๋าเก็บมาต้มทำหน่อไม้ถุงข้ามปีนะคะ อันนี้นี่ อันนี้น่าจะครึ่งเดือนได้ละมั้งเพื่อนๆ นี่ คือยายจ๋าไม่ได้ล้างนะคะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้ล้างนะคะ ไม่ได้ล้างนะ อันนี้ไม่ได้ล้าง รสชาติก็อร่อย อันนี้ยายจ๋าทดลองนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือยายจ๋าทดลองนะคะ แล้วก็เป็นถั่วนะคะเพื่อนๆ นี่ของที่บ้านนานะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ซื้อมาว่า ก็เป็นหอมเจียวนะคะเพื่อนๆ เผื่ออยากกินก็ใส่ให้มันหลากหลายนะเพื่อนๆ เผื่ออยากกินก็ใส่ ก็ปลาร้าก็มากินกับหน่อไม้ค่ะ ของแนวนะเพื่อนๆ แนวคู่กันนะคะเพื่อนๆ มาปลาร้าก็กินใส่หน่อไม้ ก็ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆ แต่บ่ได้กินให้เบิ่งนะคะเพื่อนๆ บ่ได้กินให้เบิ่งเนาะ แต่สิจ้ำปลาร้าเพราะว่าของหมักปลาร้า ปลาร้าเป็นปลาร้าหัวโปกนะคะเพื่อนๆ แซ่บ กระถินกำลังน่ากิน แต่เสียอย่างเดียวยายจ๋าแกะให้เพื่อนๆ เบิ่ง ยายจ๋าบ่มีฟัน ลูกฟ้าวมาอยู่เพื่อนๆ ฟ้าวมาว่า วิแม่คือลาบหมูมื้อนี้หั้นนะ พอดีลูกสาวไปรับย่าไปงานขาวดำของพี่น้องเนาะค่ะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็จะไปเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปนะคะ รอไปวันส่งสการหรือว่าส่งเพิ่นขึ้นเมรุมานะเพื่อนๆ แบบนี้ อันนี้ยายจ๋าชวนมากินกับข้าวนะคะ โทรศัพท์ยายจ๋าก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ ผักข้างเคียงหลากหลายนะคะ นี่ แซ่บอร่อย ขออนุญาตนะคะ เพราะว่ากินอยู่บ้านนะคะเพื่อนๆ ใช้มือ ยายจ๋าแบ่งไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ ผัก เจ้าเหงียวกินแล้วเด้ เหงียว มาอยู่กับยายจ๋าเลย เหงียวใครก็ไม่รู้ เข้ากันมากเพื่อนๆ แล้วก็มีผักชีลาวด้วยนะคะ ผักชีลาวหน่อยนึง เหลือ ผักชีลาวเหลือ ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องใช้มือนะคะ นี่ หนังยายจ๋าก็ต้มนะคะเพื่อนๆ นี่ หนังยายจ๋าก็ต้มแล้วก็มาหั่นซอยๆ ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ เมนูลาบหมูผักหลากหลายของยายจ๋าก็ผักที่บ้านนานะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ซื้อนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ที่แวะมากินข้าวกับยายจ๋านะคะ พริกโดด ไผมักกัดพริกนี่ ว้าย เบิ่งดูนี่ มากัดนะแม่ ยายจ๋าคงไม่กล้ากัดอะเพื่อนๆ แต่เอามาทำเป็นผักแหนม